สหาย วันนี้เราจะออกสำรวจป่ากัน บรรดาสัตว์ที่นี่ฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้ว และบรรดาสัตว์ต่างก็ตระเตรียมสิ่งของที่จำเป็นสำหรับพวกมัน เรารีบไปช่วยพวกมันกันเถอะ ว่าไง ผมคือมด ผมกำลังออกไปหาอาหาร จำไว้ว่าอยู่ไกลๆจากเจ้าแมงมุมนั่น เมื่อเจ้ามดพบอาหารแล้ว พวกมันจะขนไปเก็บไว้ในรัง ตอนนี้ทางกลับของเราถูกแม่น้ำขวางกั้นไว้ เราจะทำยังไงดี ให้พวกมดอยู่บนใบไม้ ทีนี้มันก็ข้ามแม่น้ำได้แล้ว 1 1 2 1 ยินดีด้วย คุณได้รับของ ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึง เจ้ากบกินยุงตุนไว้จำนวนมากจนพุงกาง เพื่อเตรียมรับฤดูกาลที่จะมาถึง เมื่อกินจนเต็มพุงแล้ว เจ้ากบก็จะไปหาที่งีบอยู่ใต้ดิน รังของผมอยู่ข้างล่างนู่น ช่วยแตะที่ดินเร็วๆเพื่อพาผมลงไปที่นั่น เจ้าแม่นต้องการรวบรวมใบไม้เพื่อทำรังอยู่ในฤดูหนาว สวัสดีครับ ผมคือแม่น ช่วยผมต่อเรียงใบไม้หน่อยนะ ทีนี้ผมอยากได้ใบไม้ที่มีสีแดง แล้วผมก็อยากได้ใบไม้ที่มีสีเขียวด้วย เจ้าแม่นชอบที่จะกองใบไม้ในรังของมันมากๆสำหรับฤดูหนาวที่จะมาถึง โห หนาวจังเลย พอจะช่วยเราเรียงใบไม้ในรังให้หน่อยได้ไหม คุณช่วยผมทำรังให้เป็นแบบนี้ได้ไหม หากเธอจัดเรียงรังได้แบบนี้ก็ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ขอบใจนะ ผมเองก็อยากได้รังแบบนี้เหมือนกัน ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึง เจ้าห่านขาวจะบินจากทางเหนือไปยังทางใต้ที่อบอุ่นกว่า แตะที่เหยี่ยวเพื่อไล่พวกมันไป โอ้ไม่นะ ฉันคือห่านขาว เจ้าเหยี่ยวร้ายพวกนั้นต้องการกินฉัน ช่วยฉันไล่พวกมันไปให้หน่อยสิ ได้โปรด ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณนะ เจ้าห่านขาวจะหยุดพักทานอาหารในกอต้นอ้อในตอนที่พวกมันเหนื่อยจากการบิน โปรดช่วยผมหาอาหารที่ผมอยากทานด้วย เหล่าห่านขาวทานอาหารและออกบินอีกครั้ง คุณช่วยจัดรูปแบบการบินให้พวกเขาหน่อยได้ไหม เราจะใช้พลังงานน้อยลงเมื่อเราบินเรียงแถวหน้ากระดานหรือบินเป็นรูปตัววี ฤดูหนาวใกล้เข้ามาถึงแล้ว น้ำทะเลนั้นก็เย็นยะเยือกมาก เจ้าเต่าทะเลจะต้องล่องไปที่อบอุ่นกว่าในฤดูหนาว ผมได้แผลมา คุณช่วยรักษาแผลให้ผมได้ไหม เจ้าเต่าทะเลว่ายน้ำได้ยอดเยี่ยมมาก แถมยังว่ายได้เร็วในฤดูหนาว เจ้าฉลามตามมาแล้ว ช่วยผมด้วย ปัดลงล่างเพื่อกินปลาดาว ซึ่งจะช่วยให้คุณว่ายน้ำให้ว่ายน้ำไปหาเพื่อนๆ พวกเขาช่วยปกป้องคุณได้
Yeah.
ฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้ว เจ้ากระรอกจะเก็บรวบรวมลูกนัดมากๆไว้กินในช่วงฤดูหนาว ฉันอยากเก็บรวบรวมลูกนัดเหล่านี้จัง เจ้ากระรอกจะซ่อนลูกนัดที่มันรวบรวมไว้ในโพรงบนต้นไม้ และจะทานทีละลูกในตอนที่มันหิว เจ้าแม่นต้องการรวบรวมใบไม้เพื่อทำรังอยู่ในฤดูหนาว ผมต้องการเก็บใบไม้ที่มีสีเหลือง ทีนี้ผมอยากได้ใบไม้ที่มีสีแดง แล้วผมก็อยากได้ใบไม้ที่มีสีเขียวด้วย เจ้าแม่นชอบที่จะกองใบไม้ในรังของมันมากๆสำหรับฤดูหนาวที่จะมาถึง โห หนาวจังเลย พอจะช่วยเราเรียงใบไม้ในรังให้หน่อยได้ไหม คุณช่วยผมทำรังให้เป็นแบบนี้ได้ไหม หากเธอจัดเรียงรังได้แบบนี้ก็ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ขอบใจนะ ผมเองก็อยากได้รังแบบนี้เหมือนกัน คุณอยากเปิดของขวัญชิ้นนี้หรือเปล่า เล่นเกมนี้กัน ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึง เจ้ากบกินยุงตุนไว้จำนวนมากจนพุงกาง เพื่อเตรียมรับฤดูกาลที่จะมาถึง เมื่อกินจนเต็มพุงแล้ว เจ้ากบก็จะไปหาที่งีบอยู่ใต้ดิน รังของผมอยู่ข้างล่างนู่น ช่วยแตะที่ดินเร็วๆเพื่อพาผมลงไปที่นั่น สหาย วันนี้เราจะออกสำรวจป่ากัน บรรดาสัตว์ที่นี่ต่างก็